สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC IN Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC IN Love ด้วยนะครับ
จริง ก็ยังไม่ใช่วัยเกษียณนะ แต่ว่า ไม่ใช่หรอกช่วงนี้มันมีอะไรเครียดเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะเรื่อง
รายจ่าย
เงินเงินทองทองมันไม่ใช่มันอะไร มันมีเรื่องเซอร์ไพรส์ตลอด มันเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดทั้งแอนและพี่บอยแหละ มันเลยทำให้ เราเซอร์ไพรส์ไง แต่มันก็มีทางออกแหละทุกคนปัญหา มีทางแก้มันต้องแก้ได้ มันต้องแก้ได้ แต่การทุกคนหนูจะพูดอะไรให้ฟังนะ การที่เรามาพูดเรื่องรายรับรายจ่ายหรือพูดเรื่องเงินกับทุกคน เราไม่อยากให้ทุกคนไปโฟกัสว่า การที่เราทำกิจกรรมใดๆก็ตาม เราจะไปเอาเงินตรงนั้นมาใช้ ทุกคน จุกๆหยุดเลยนะอย่าคิด อันนี้เว้าดักไปก่อน เพราะว่า คือจริงๆอ่ะ เงินอยู่ในกงสีนี่มันมีอยู่ เจ้าเข้าใจบ่เงินที่หาโดยน้ำพักน้ำแรงแอนอรดีกับบอยศิริชัยนี่มันมี อยู่10 บาทจังสิ ส่วนมีอยู่10 บาท ปีนี้นี่ แต่ละปีนี่เราต้องวางแผนการใช้เงิน อันนี้สิบอกให้ฟัง วางแผนการใช้เงินว่าปีนี้ในช่วงซ้อม เราจะใช้จ่ายแค่3 บาท จะใช้จ่ายแค่3 บาท ปีนี้เราซื้อบ้านจังสิเอาเราตัดออกไปอีก2 บาท เป็น5อีก5เราจะ standby ไว้ เพื่อที่จะใดๆก็ตาม บาทนี้ปีนี้นี่ มันก็เลยมีแบบ ต่อเติมต่อนั่นต่อนี่ต่อนั่นต่อนี่ไป ผ่านไปแล้ว2 บาท จากตะเกาได้นี่ จากตะเกาคิดไว้ว่ามันสิเป็น5แม่นบ่ มันก็เลยเป็น7บาดนี้มันมีเรื่องเหตุการณ์บ่คาดฝันเกิดขึ้นมาอีก มีเรื่องเกี่ยวกับ นู่นนี่นั่นเข้ามาเฮ็ดให้ต้องเสียเงินไปอีก2 บาทจังสิแหม ผัวข่อยเราก็เลยคิดหลาย เราเลยย้านแบบ คันหามันเป็นจั่งใดแล้ว กันมันเป็นแบบใดหยังสินะแหมแต่คือถามว่าในส่วนที่เหลือนี่ก็เอามาตุ่มกันตุ่มนั่นตุ่มนี่ตุ่มนั่นมันก็มีจ่ายอยู่มันก็มีใส่อยู่แต่ว่าแค่ว่าบ่อยากสิไปดึงมันมาตุ่มซื่อๆคือ สมมติว่าเรามีที่ดินอยู่ตรงนั้นเราก็อยากปล่อยมันไว้ตรงนั้นเรายังไม่อยากแบบเอามาขายเพื่อที่จะเอามาใช้จังซี่แหมอันนี้สมมุติ เว้าให้ฟังอันนี้เว้าให้ฟังเด้พี่น้องอันนี้เว้าให้ฟังอีหลีมันก็เลยเป็นเรื่องแบบความเครียดที่แบบ คิดไม่ตกเพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์ขนาดนี้ แม้กระทั่งแอนเนี่ยปีนี้แอนก็ไม่ได้คิดว่าแอนจะมาเซอร์ไพรส์เหมือนกันเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับเรื่องคนและเรื่องเงินเหมือนกันซึ่งแอนจ่ายไปเยอะมาก อีหลี มันก็เลยเป็นอีหยังที่มันแบบ หลายอย่างกระทบกระทั่งกันแหม ใช่ทุกปัญหามีทางออกหนูบอกเลยว่าทุกปัญหามีทางออกหนูก็ไม่อยากให้ พี่บอยเครียดไม่อยากให้คือไม่ต้องกลัวไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรเลยเพราะว่าหนูก็อยู่ตรงนี้ คือเราอยู่ตรงนี้อยู่ไม่จำเป็นต้องย่านนี่หยังเพราะว่าเฮาหัวเฮามีความสามารถเฮาหัวเฮามีกำลังมีสองมือมีอีกหนึ่งสมองบวกกันกับอีกหนึ่งสมองเพื่อที่จะหาเงินน่ะ เข้ามา มันได้อยู่แล้ว หนูบอกเลย แล้วไม่จำเป็นต้องกลัวแต่พี่บอยเนี่ยคือกลัวว่ามันจะแบบ มันจะเป็นอย่างนี้ไหมหรือมันจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเข้ามาอีกหรือเปล่า อันนี้หนูก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดมันมีเราก็มันก็ต้องยอมรับ ในความเป็นจริงที่มันจะต้องเกิดขึ้นเฮาเฮ็ดหยังบ่ได้เฮาก็ต้องยอมรับ ในโชคชะตาในเรื่องที่มันเกิดขึ้น แล้วก็แก้ปัญหาไป แค่นี้ แล้วก็ขอกำลังใจให้กำลังใจส่วนเรื่องเงินที่พี่น้องเอามา ที่พี่น้องให้เป็นการเป็นแรงสนับสนุน เฮาเอามาใส่ใจตรงที่มันคือกิจกรรมอีหลี บ่ได้เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัว เด้ออันนี้เว้าให้ฟัง อันนี้หนูพูดให้ฟังนะ พี่น้องอย่าไปคิดว่า เฮ้ยทำไมบางมันมีนะไม่ใช่ว่าหนูพูดนี่มันมีเพราะว่าหลายๆคนก็จะมาพูดว่า ช่วงนี้เอ๊ะกิจกรรมแถวอะ มีอย่างต้องใส่เงินป่ะดิ แล้วพี่บอยเราจะเป็น feel แบบว่าทุกครั้งเวลาที่เราไลฟ์สดเราก็สิมักเว้านั่นเว้านี่หมู่เจ้าฟังโดยที่ก็เว้าคือเรื่องที่เราเว้าดูๆมันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ติดอยู่ในใจเราก็คือเราคิดยากนำเรื่องเงินอันนี้ข่อยเว้าให้ฟังเทื่อสุดท้ายเด้อเราคิดยากนำเรื่องเงินบัดที่นี่เราก็สิเว้าแต่เรื่องเงินให้หมู่เจ้าฟังอยู่นั่นล่ะว่าเรามีรายจ่ายมีรายจ่ายมีรายจ่ายซึ่งข่อยก็ย้านหมู่เจ้าคิดว่าเอ๊ะการที่ทำกลุ่มปิดขึ้นมาเนี่ยแต่ละรอบเนี่ย
แต่ก่อนทำบ่อยกว่านี้
เงินเนี่ยสิเอาไปใส่ตรงในรายจ่ายเจ้าของบ่ซึ่งมันบ่แม่นการที่เฮาเฮ็ดกลุ่มปิดเฮาอยากให้ลูกน้องเฮามีเงิน เฮาสิ ให้ลูกน้องอ่ะมีเงินอยากให้เขามีรายได้กว่าเขาจะเข้ามาซ้อมเนี่ยเขาจะอยู่ยังไง บางคนเขาก็ไม่ได้มีรายได้แต่บางคนที่พอมีแฟนคลับมีมาอะไรเขาก็ต่อยอดกันไปได้
เขาก็มีโอกาสที่เขาจะได้รับมาลัย
ใช่ มันไม่ใช่แค่เราสองคนถ้าถามว่าเราอยู่ได้ไหมอยู่ได้อยู่ได้เลย ข่อยขายนาฬิกาข่อยก็ได้ ข่อยบ่มีเงินอีหลีข่อยบอกซื่อๆซะ แต่อันนี้คือเนี่ยงานแอนมันก็ยังมีรองรับอยู่ ก็ไม่ได้อยากแต่ว่าการที่พี่บอยพูดบ่อยๆแอนก็บอกอยู่ตัวเองไม่ต้องพูดบ่อยๆบางคนที่เขาเข้าใจเขาก็เข้าใจบางคนที่ไม่เข้าใจก็จะส่งข้อความมาแบบนั้นแหละเห็นไหมทุกคนการที่ส่งข้อความมาว่า ทำเปิดมาลัยกลุ่มปิดแล้วแอนรู้บ้างไหม ทำไมต้องเป็นชื่อบัญชีเดียวนั่นเห็นบ่ข่อยบอกแล้วว่าเจ้าอย่าเว้า แต่มันก็อดบ่ได้เพราะว่าเราเป็นคนจังซี่พยาบอยแล้วมันคนที่มีอีหยังเราสิเว้าให้พระเจ้าฟังเบิด เราสิเว้าอีหยังที่มันอยู่ในใจความบ่สบายใจเราอยากเว้าให้หมู่เจ้าฟัง คือบอกให้ฟังมันสิได้สบายใจแค่นั้นเอง อันนี้หนูพูดนะหนูพูดให้ทุกคนฟังเลย อย่าไปคิดว่าการที่แม่ๆเอาตังมาให้พวกแม่เข้าใจไหมว่า พวกหนูทำบุญกันทุกวันเลย นี่
บอ ใดๆก็แล้วแต่เราก็เอาผลงานแรกเลยเราก็ไม่ได้ไปขอซื้อเขา
เฮากับบ่ได้ว่า
ทันยา
สิไปขอเงินแน่จ้าขอเงินแน่100เหนียว อย่าว่าหมู่ข่อยบ่แลกเด้หมู่ข่อยก็แลกแลกหยังแลก เอา ความสนุกหน้าเวทีแลกเอาความสามารถพวกข่อยแลก จับกลุ่มรวมตัวกันค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันถ้าเฉลี่ยนี่ ยอดไลค์ในแต่ละรอบนี่ทุกคนอย่าคิดว่ามันพอดิมันบ่พอข่อยสิบอกให้ มันไม่พอค่าใช้จ่ายเนี่ยถ้าจะเอามาไล่กัน แต่เราสำหรับเราเราเป็นหัวหน้าเราเป็นผู้นำเราต้องมีความเสียสละ10 งาน หัวหน้านี่ บ่ได้ค่าโตทั้ง10 งานก็ได้แต่ลูกน้องต้องอยู่ได้ทั้ง10 งาน
เขาต่ำไม่ได้
ข่อยบอกให้ซ้ำนี่ บอกแค่นี้เลยหัวหน้าไม่เป็นไรหัวหน้าได้กี่งานก็ช่างมัน งานแนนปีนี้นี่ไม่ได้เงินก็เยอะก็หลายงานนะเป็นงานช่วยเป็นงานฟรีเป็นงานทำด้วยใจให้พี่น้องกันแอนบ่เอาเงินจากบาทแต่แอนก็ต้องจ่ายลูกน้องคือกัน พี่บอยงานตั้งแต่โควิด งานบางงาน 190,000 200,000บ่ฮอด 250,000 หาจากงาน
มันงานจองล่วงหน้าไว้ 2-3 ปี
ผู้ข่อยบ่ได้มาไล่หมู่เจ้าฟังเด้ว่าหมู่ข่อยจ่ายจักบาท
2-3 ปีแล้วทีเนี้ยพอมันในปัจจุบันเนี่ยคือรายจ่ายมันสูงขึ้นใช่ไหมแต่มันค่าจ้างมันไม่สามารถเพิ่มได้เพราะว่ามันเรารับงานไว้แล้วแต่เราก็ต้องรับผิดชอบไปให้มันจบ
หนูเลยแบบว่าหนูเลยอยากเล่าให้ทุกคนฟังว่าจริงๆแล้วอ่ะหนูรับรู้เรื่องเงินเรื่องอะไร พี่บอยจะทำอะไรเขาต้องปรึกษาหนูอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างที่บอกแหละเราจะไม่ค่อยพูดไม่อยากให้พูดเรื่องเงินบ่อยเพราะเดี๋ยวก็คิดว่าเรามีรายจ่ายเยอะอีรายจ่ายอ่ะมันเป็นเรื่องของเราอยู่แล้วเราไม่ได้อยากเล่าให้ฟังแต่ในความเป็นพี่บอยอ่ะเขาเป็นคนที่มีอะไรเขาเล่าให้ทุกคนฟังอยู่แล้ว เล่าให้ฟังไม่ใช่ว่า สิบอกว่าเดือดร้อนไหมเข้าใจบ่คือบอกให้ฟังซื่อๆว่าโอ้ยการที่บอกให้ฟังของเรานี่คือเราต้องการกำลังใจไหมพี่น้อง ต้องการกำลังใจว่าแบบ เอาของน้ำก็เฮ็ดไหมพ่อ
เอา
เซนี่ดิ พอดี จริงๆนะ หนูก็เลยว่า พี่อย่าไปพูดบ่อยคนคิดไม่ดีก็มี แต่คนที่เขาแยกออกอ่ะเขาก็แยกออกนะพี่ เขาเจ้าสิว่าเขาบ่มีเงินเด้เขาเจ้าสิว่าเขาบ่อยากจกเงินเฮาเด้ ก็เลยวาจั่งสิ เราก็เครียดเนาะ หลายอย่าง หนูต้องเป็นหลักอยู่แล้ว ถ้าเขาอ่อนแอหนูต้องเป็นหลักให้เขาอยู่แล้วหนูจะบอกแค่นั้นแล้วหนูไม่มีทางที่จะอ่อนแอเพราะว่า คือเขามีงานมากกว่าหนูและเขาต้องการกำลังใจมากกว่าหนู สำหรับหนูอ่ะหนูต้องเป็นหลักอยู่แล้ว หนูต้องเป็นหลัก แล้วแกเป็นคนที่เหมือนจะรับได้นะในคอมเมนต์น่ะแต่พอไปอ่านพอมีคนส่งข้อความหาแกจริงๆแก เล่าเสียเซลล์ไหมเล่าสิแบบ ฟิวขาดไปเลยจังสี่กับมีบางคน ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะอุ้ยรู้ไหมคะว่า พวกเราก็ไม่ได้เข้มแข็งอะไรขนาดนั้นหรอก อย่างแอนที่แอนมาพูดแต่เรื่องดราม่าในแต่ละไลฟ์มันไม่ใช่เราอยากจะบอกว่าเราก็เป็นคนเหมือนกับทุกคนนั่นแหละที่บางทีมันก็มีความรู้สึก บางทีมันก็คิดได้เหมือนกัน หนูอ่ะ หนูต้องทำความเข้าใจว่าอะไรที่ปล่อยผ่านไปได้หนูต้อง คือไม่ว่าจะอะไรมา แต่ละวัน แยกก่อน ทั้งงานตัวเองและเฮาต้องมาลองเฮาต้องคอย support ความรู้สึกของเรา ข่อยมันหนักซ้ำกันเลยข่อยสิบอกให้ มันหนัก มันจะหนักในช่วงแค่ซ้อมนี่แหละ เดี๋ยวถ้า ออกงานไปมันก็จะลงตัว มันก็จะเป็นอย่างนี้ในทุกๆปี
ที่ความจริงลำเพลินมันสิบ่ยาวออกมาที่เป็นติด ได้สิว่าสมาธิ
จริงอ่านแล้วมีความรู้สึก โอ้ยของหนูหนูก็หนักแต่ว่าหนูมันคนมันน้อยมันก็ไม่ได้มีเรื่องยิบย่อยเหมือนกับพี่บอยหลายส่วนหลายฝ่ายแต่ของหนูปีนี้ก็ถือว่าหนักเพราะหนูเจ็บกับคนและเงิน คนนี่ก็มาเอาเงินนำหนู ซึ่งมันเป็นอีหยังที่ถ้าหนูเว้าให้ทุกคนฟังทุกคนสิแบบ แอนคือใจดีแท้วะแอนคือผ่านมันมาได้แอนสิบอกเลย แต่หนูบ่อยากเว้าเพราะหนูคิดว่า ช่างมันเถอะ หนูหาใหม่ได้ จริง อย่างพี่บอยเหมือนกัน แกเป็นคนที่ คือแกแบบ แกกลัว เราหย่านเงินเรา คือเราเอาง่ายๆคือเราหูจักใส่เงิน เราหูจักคุณค่าของเงินว่าเงินแต่ละบาทมันสิมาจังไดบางอย่างที่เราบ่อยาก ที่เราบ่จำเป็นต้องจ่ายเราก็บ่อยากจ่าย แต่ว่ามันก็มีเหตุจำเป็นที่จะต้องจ่ายต้องเสีย เพราะคนอื่น เพราะเรื่องอื่นนั่นเสีย มันก็เฮ็ดให้เราทำใจบ่ได้ เราก็เลย มันเลยติดอยู่ในใจเรา ซ้ำนี่เอง ข่อยไปเข้าห้องน้ำก่อน เพลงเขาจะเข้าห้องน้ำ เอาไปคุยต่อ แล้วเขาได้หนาดำคำเขียด ซีเรียส
กำลังใจครับขอบพระคุณครับสู้ๆเป็นกำลังใจนะลูกขอบคุณครับผม
มีงานของพวกเขา
ส่งแรงใจด้วยลูกหลาครับผม ที่นี่ เล็กหน่อยกระหลาย แต่ปกติแต่ละปีผมจะไม่มีความรู้สึก ไอ้นี่คือพอเด็กเยอะใช่ไหมเวลาไปเบิ้งเขาซ้อมหัวใจหักวาบลงเลยมันเหมือนกับว่าภาระแล้วก็เราต้องพลังเราต้องเยอะมากกว่าเดิมที่เคยเป็นอยู่ นะทำไมต้องรับเยอะก็เพราะว่ามันก็ต้องการเพื่อพัฒนานั่นแหละครับเพื่อพัฒนาแบบให้ตอบ สนองเจ้าภาพคือเราก็อยากให้ผลงานให้มันดีแล้วก็ให้มันสมหน้าสมตากับเจ้าภาพเนาะ นะครับแล้วก็การที่เรารองรับชีวิตคนกว่า300-400คนเนี่ย มันก็เป็นเรื่องแบบ คือถ้าเราไม่ใส่ใจเลยไม่คิดอะไรเลย มันก็ได้อยู่แหละครับแต่ว่าผมก็เป็นคนเก็บมาคิดว่าการเอาคนเข้ามาอยู่ด้วยมันทำยังไงครับจะดูแลเขาได้ดีแล้วก็ ให้เขาสามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเขาได้ ควบคุมพฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์ให้เขาอยู่ไปแบบกับเราได้อย่างมีความสุขประมาณนี้ฮะที่เขาได้รับ เหมือนกับ มันก็เป็นการว่ารับผิดชอบต่อพ่อแม่เขาด้วยนะฮะพ่อแม่เขาไว้วางใจให้ลูกเพิ่นมาอยู่นำเนาะเขาก็พยายามอยากเฮ็ดให้มันดีแต่จริงๆคือการที่ผมทำอะไรก็แล้วแต่ ไอ้ คือ สิบอกว่างเลยอะคือก็พยายามทำงานแรกนะทุกคนแรง support ส่วนหนึ่งคือเราก็ เชื่อว่ามันก็มาจากความรักนี่แหละแต่เราก็ไม่ได้แบบว่า โดยจริงๆแล้วผมก็จัดแบบนี้มาตลอดเนาะจัดตั้งแต่ก่อนที่สิแบบ ตั้งแต่มีโควิดแรกๆตั้งแต่ก่อนที่จะคบกับแอนเพื่อที่จะให้มันมาหล่อเลี้ยงภายในวงเรานี่แหละ นะครับ กำลังใจขอบคุณครับทุกคนเข้าไปปั่นวิวกันเนาะ เราไปปั่นวิวช่วยกันนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ มาแรงเนี่ยมันจะอัปเดตทุก3 ชั่วโมงนะมันจะอัปเดตมาแรงแต่ช่วงนี้คือเราทิ้ง เรายังปล่อยไม่ได้ 3,500 คนเนี่ย คือเราต้องยอมเหนื่อยหน่อยวันนี้นะครับ มื้อนี้เฮาต้องยอมเมื่อยนะทั้งวันทั้งคืนวันนี้ช่วยกันเข้ามาปั่นวิวเยอะๆนะครับฟังกดฟังบ่อยๆฟังแล้วกดค้นหาด้วยนะค้นหาแบบชื่อเพลงเมื่อแต่ปั่นวิวเกือบมาบ่ทันกดค้นหาแล้วก็ชื่อเพลงกดค้นหาแล้วก็ชื่อเพลงแล้วก็กดเข้าฟังฟังจนจบนะครับแล้วก็แชร์เข้าไปในอื่นๆด้วยนะครับ ลงแล้วเนาะ
มาเดี๋ยวก็จะชาร์จ ได้ค่ะลงเลย กำลังใจนะคะส่งกำลังใจให้กันนะคะ ปั่นวิวต่อแม่ ใช่ค่ะพ่อ ลูกสองคนสุขสบายอยู่แล้วแต่ สิ่งที่พวกหนูทำมันมีอย่างหนึ่งคือการ สร้างอาชีพสร้างคนสร้างงาน แล้วก็ช่วยเหลือหลายๆชีวิต การที่พวกหนูทำมันเป็นการต่อยอดเพื่อคนอื่นซึ่งหนูคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ หนูก็อิ่มใจสุขใจ มันก็มีเหนื่อยบ้างท้อบ้างค่ะเป็นธรรมดาที่แบบอยากหยุดไม่อยากเอาอะไรแล้วก็มีธรรมดาแต่ว่า ผลสุดท้ายแล้วเราก็มาคิดถึงคนอื่น มากกว่าตัวเองอยู่แล้วอะไรอยู่ดีอะไรเงี้ย แต่ขอให้สิ่งที่เฮ็ด ภาวนาล่ะบ่ว่าสิอีหยังแต่ว่ามันก็ดีอยู่ถามว่ามันมีเรื่องอีหยังเข้ามามัน ก็ไม่มีอะไรที่มาทำอะไรเราได้เลย มีเรื่องเดือดร้อนก็จะมีคนคอยเข้ามาช่วยเหลืออยู่เสมอ ซึ่งเราเองก็รู้สึกว่าแค่นี้มันก็โชคดีแล้ว ขอบคุณนะคะ ส่งกำลังใจเดินทางปลอดภัย เจ้าเขียดจ้าบอส เจ้าเขียด
ไปปั่นวิวพาเป็นไปปั่นวิวเลย
โอเคเดี๋ยวเจอกันนะคะคืนนี้เจอกันในไลฟ์สดค่ะ บ๊ายบาย